ไฟถูกยัง เอาเบิ้งที่ไหน
มันต้องเป่าเป่าถูกให้ดับมันต้องเป่าถูก
วันหนึ่งเขามาเลยวันหนึ่ง รู้บ่อยที่ว่าเนี่ย
สวัสดีพี่น้องครับเป็นบรรยากาศของวันออกพรรษา โอ้ยผมกับบริดี ครับ ปึ๊บ อ่ะโอเค ครับบรรยากาศตอนกลางคืน บ้านเฮา โอ้งามเลยอากาศกำลังหนาว มา กำลังไปสมทบกับทีมงานครับเหมือนนี้มีอาวุธ นี่ ของไฟหาง ของไฟหางนะครับแล้วก็โคมไฟ ยังไฟเสื้อ ฮะ บ่บุเรนน้ำ อาวุธพร้อมรบบ่อาวุธ
โอ้ ไปเบิ่งเนี่ย
เอ้ากูลืมข้าวเสียวกันตอนนี้กูได้ว่ากูตีนเคลียร์กรรมมา
นี่ครับพี่น้องอาวุธ
คุณแม่ล่ะ
ฮะ
ว่ากินนี่ล่ะ
บ่แล้ว
ไปยัง
<laughs> ปล่อยในวัดพุ่นละ
ไปยังมาบ่
ครับพี่น้องอู้ย
ทุกว่าไปเกี่ยวเอา
บ่
มาโลด
เอาเพื่อจะเอาเอาทำไง
มามา แกง่วงเลยตัว
เขาจะขายเลยนี่
เอามา
ไปใส่นี่เฒ่า
อยู่อะไรก็จะขาย
ไปใส่มื้อนี่
เวียนเทียนเนาะ
อ๋อเวียนเทียนบ่วันออกพรรษานะครับพี่น้องมื้อนี้ มาพ้อกันกับทีมงานบ้านเฮา
เจ้าเบียร์คน
ว่าได้แล้วบ่
ไปขอแล้วไง
ว่าจังไง
นะ
เพราะว่าเพิ่นว่าจังไง
คือผมมาเอาเขาว่าผมกล้าเข้าไปแล้วว่า
ขอเบียร์
โอเคเดี๋ยวเขาไปหอนในวัด
เบียร์อะไรขอเบียร์เนี่ย
เดี๋ยวเจอกัน
บ่ให้เอา
ไม่ก่อนจะกินของแพงแน่นอน
มาหอดวัดแล้วนะครับผมผู้เฒ่าบ้านเฮา <laughs> พามาเบิ่งผู้สาวโนนหวาง จูโซ่เบิ่งจูโซ่เบิ่งไฟหางจักบังเบิ่ง จูโซ่จูโซ่ไว้เร็ว จุด จุดโซ่เสพเป็นดาราไผสิจูด บังนัด เอาจูด จูโซ่
จุดรอดเดี๋ยวดูให้เดี๋ยว
ไปแล้วครับ
อะไรอะไร
เอ้ยมันถ่ายคลิป
เฮ้ยอีนั่น
อ๋อขึ้นดีนะครับผม มวนบ่สู
จุดไหนจุดไหนแม่ ว้าวอีนั่น โอ้ยเที่ยวขอเนี่ยขอเนี่ย ไอ้เที่ยวน้องขอเนี่ยไอ้เที่ยว
เบิร์ดเนี่ยโอ้ ไอ้เที่ยว
แม่ก็คนเงี้ยน่ะ
สู้ไปโลเป็นหยังมามาเข้ากล้องนี่จูโซ่
บ่บ่มากล่องเว้ย
ว่าอยากเป็นดาราบ่
เอาบักได้ มึงหาเอง
วู้เดียวกี่แห่งเลย
เดี๋ยวว่าอีกูจะมา
อย่าพาเขากูจะ กูยังไงจิ้วจิ้วแล้วเนี่ย
โอ้ยจุ๊บจุ๊บโอ้ยไปยังไง
ของบักลามีหยังนี่ฮะเข็ม
นี่แหละกา
อันนี้จักนัดนี่
กูเจอ ไม่ได้มาไหม
ลอยนัดไปลบสู่เขาได้บ่นี่
เอออยู่ในกูเนี่ยแหละ
ฮะ
ทาไหม
<laughs> โอ้ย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 
มาริโอเออกูใส่ทาไหม พี่ก่อนกูมาเองเลยทาไหม โอ้ยเดี๋ยวเอาไม่พูดเนี่ย ไอ้เหี้ย พี่คนทาไหม
ไม่เห็นจุดลูกบอล
จุดเลยเด้อ
ว้าย
กูแกอีปังมันอยู่วางไหนวะมันเป็นไงวะ
เอ้า โอ้
ใส่สมบัติมีหยังเนี่ย นี่นะครับอาวุธ โอ้โหนะครับ
โอ้
เป็นลูกลูกเลยสายไฟที่โซ่ข้างแสง
บ่แล้วบ่
บ่บอลโซ่บ่ อ๋ออันนี้จะพอข้างแสงนะครับ
โอ้เนี่ยแปดสิบกว่าลูกเกือบร้อยแล้วนะ
สาย
แปดสิบเก้าสิบลูกนั่นเองเนี่ยมันมาแล้วนะเกือบร้อยนะบักนั่น
ทางมัน สายสายอ๋อ
เจ้าแล้วไม่อยากโง่ลอย
เอาข้างแสงมาโซ่นะ
แสงเลยข้างแสง มันจุดละสิเบิร์ดเลย
ข้างแสงอะไรอ่ะ
อ่า
คน
เอ้าใช้ลูกบอล
เกือบร้อยมาสั่นจุดไว้เนี่ย
อ๋อสู้เสือร้ายเดี๋ยวสู้ โยนดึกไกลๆเด้ออย่าจูด
มายืดซ้อนหน่อยนึง
มันติดกะ
นี่นี่บอก
น่าถือ
ถ้ามันติดกับฝ่าวดึกเด้อ
ห้ากับแปดสิบ
โอ้ย
สู้คือบ่นัด
ว่าลูกบอลสองร้อยลูก
สู้คือบ่นัดบันไตมาลบ
ไปเล่นหางไป
ฮะ ไปหยัง บ่ได้เหรอ บักอัน บักอัน ว่ามันอยู่หุ่นตัวอันบ่ลุงเตี้ย หัวดอนหุ่น
แม่จีแม่บอกฮะฮะ
อ๋ออะไรจ้า
ไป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 
เอาคนละหนึ่งลูก
ไปสองลูกเลย
สู้อย่าฝ่าจูลูกบอลเด้อสู้เพิ่นไหวพาอยู่
ไปลูกบอลใคร
ดูก็ไปป่นเขามันน่ะ ปกติกูไม่ได้ยังมัน ยัง
มานี่กูแจกนี่ผู้หลานเร็ว
แจกยัง
ของไฟหาง ผู้หลานผู้หลาน
เอาไปหางยังนี่โอ้ย
เดี๋ยว ผู้หลานผู้หลาน
เอาไปละ
อันหนึ่งแหละเดี๋ยว
เบิดแล้วเอาอีกอันหนึง
เอาไว้ดูมาจอด
ฮะ
เอาแม่งของ
ไฟไม่อยู่
บังไฟ มีแต่บังไฟหางเนี่ยแจกได้หน่อยอยู่นี่
อยากว่ากูเจอไป
นี่หยัง เขาเปิดสูบกันอยู่คนเด้ไอ้จริงเลย อยู่น้ำเหมือนกันหมดแล้วเขาบ่เอามานำอยู่ไงไอ้คิง แมน
ของคือจะมาลงมา
บ่บ่ทันมามันอยู่หันแหละกินต้มไก่กัน เป็นหยัง เจ้าคือบ่เข้าไป
เข้าไป
<laughs> เข้าไปองโค้งก็ได้คันบ่เข้าไปซื่อๆ อยู่ น้ำกันหมดแล้วลุงดม
มาเนี่ย
ฮะ ใช่ก่อน ฮะ
มา
แมนบ่ทันเข้ามาจักหน่อยพุ่นติ
มา
แมน
แจกรั่วเลย
เปล่าเด้อ
เอาอีไทยนี่
อีวันนึงมันบ่มันบ่ดีอีวันนึงจะไปหาเฮ็ด
เขาจะไปง่ายกูสู้เท่าไหร่แม่อยู่
เก๊กเก๊กทานะ
แล้วคนดัง
ได้เจ้า
มึงมาลบกล่องให้ยังบักนัด อีหยังนี่ อันนี้คือหยังครับ บังไฟอู หืม
มึงไม่รู้แพ้กระดาษ
ครับผู้เฒ่ามันก็ ทำวัดอยู่ข้างในนะครับเฮาก็ นั่ง ไปนั่งนำเพิ่นบ่ได้ปวดขา เดี๋ยวให้เพิ่นทำวัดแล้วเดี๋ยวสิพาเวียนเทียนนะครับ
โอ้ ไปเลย มันที่มาแตกว่ะ ที่มาแตกออก โดนหนัก
อย่าเข้าไปใกล้เด้อสัว อืม ข้อยลง YouTube ด้วยนี่ ถ่ายนี่ล่ะ ลง YouTube พอให้เบิ่งกัน นะยืนถ่ายได้เด้อข้อยไปวนก่อน
ไฟก็สูงแหละ แม่ไฟไฟเพื่อน เอาแม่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 ไฟถูกเพื่อน เอาเบิ้งที่ไหน
ไม่ใช่ มันต้องเป่าเป่าถูกให้ดับมันต้องเป่าถูกให้ดับ
เป้ เป้ <laughs>
บ้า
บั้งไฟดอกครับพี่น้อง
หมดแตกหรอ มันเคยมันเคยบุญมันเคย
แต่มันก็ปุ๊บอยู่ข้างล่างนู่น
เฮ้ยพุ่งเลยเหรอ
กระจายเลย
เฮ้ยเห็นไหมได้เดียว
ข้ามซัดเบิ้งเลย
บอกเลยนี่
เป็นที่เป็นข้ามซัดมาเลย ผีเลย
เมียนหนักแห้งพุ่ง บอกคำว่าคืนคืนง่ามเลยปาปาเมื่อ
คุณอ่านลงมา
เนาะ ไปใหม่แล้ว ครับมาถ่ายดูเข้าไป ตามนี่ละตามนี่ได้
อันนี้มันเงาดีอยู่ตัวนี้ นี่ครับตันมานี่เลยลูก
ไปเป่านะครับ
ไปเด้อ
เบอร์
มาแล้วมาแล้ว เป๊ะเดี๋ยวเป๊ะ อย่าบังกล่องที่ลาบกานี่
โอ้ยม้วนผูเนาะ สามเหลี่ยมได้เดียวนี่ยุ่นยุ่นยุ่น
ไม่เคยอย่างมาก่อนเลย ไม่เคยถ่ายปีนี้อย่างนี้เลย
อันนี้มันอันใหญ่นะเนี่ย
ว่ามันเร็วเร็ว เฮ้ยบังเตะ ว้าว โอ้
วู้
วันหนึ่งเขามาเลยวันหนึ่ง โอ้โหทุกอย่างเลย วันหนึ่งเขามาวันหนึ่ง เขาเขามาอะไรเนี่ย